ลูกอินเดียลูกคนไทย
หมดแล้ว
โอ้ <laughs> หมด ทุกคนคะเราได้ขนมอันนี้มานะทุกคนลูกบอกว่าขนมไส้เดือนมันไม่ใช่ แต่มันก็เหมือนไส้เดือนจริงๆนะทุกคนเราจะมาลองนะคะ จะมาลอง อร่อย มันเหมือนขนมอะไรนะที่ไทยอ่ะ กินคู่กับน้ำอันนี้นะทุกคน กินคู่กับน้ำอันนี้นะ ซ่าเหมือนยาแก้ไอ เหมือนยาแก้ไอเลย เราเรียกขนมอะไรอ่ะที่มันเคลือบน้ำตาลอ่ะทุกคนนึกไม่ออกอ่ะทุกคน นึกชื่อขนมไม่ออกนะคะ เดี๋ยวถ้านึกออกจะ เขียนไว้ในวิดีโอนะทุกคน ก็อร่อยนะทุกคนน้ำตาล